เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น เชฟนะครับ chevrolet optra ราคาเพียง 38,000 บาทเท่านั้นเองปี 2004 ครับรถยังสวยอยู่เลย เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นภาษี 68 ครับ 38,000 บาทราคามอไซค์ครับตัวท็อปดิสเบรก4ล้อด้วยราคานี้เกินคุ้ม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาดูตัวรถกันต่อครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานใช้ได้ครบกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ดิสเบรก4ล้อภายในสมบูรณ์ไม่แตกไม่ชำรุด แผงประตูสวยงามเบาะผ้าเดิมๆสะอาด ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับเบาะไม่ขาดเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าห้องเครื่องเดิมสะอาดเช่นกันครับคันหน้าเดิมบางสติ๊กเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบ เครื่อง Ecotec ครับประหยัดน้ำมันมาก สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยไปดูทดลองขับกันก่อนเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ